สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำในส่วนของในมือถือได้เลยนะครับในส่วนของ Android แล้วก็ iOS นะครับซึ่งผมถอนเงินมาแล้วกว่า 7,000 บาทนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนะครับว่าวิธีการทำวิธีการถอนเงินเนี่ยต้องทำแบบไหนอย่างไรฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหารายได้ออนไลน์ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในการทำเงินเนี่ยทำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android หรือว่า iOS ก็สามารถทำเงินได้นะผมทำเงินมาแล้วมากกว่า 7,000 บาทนะครับในส่วนของการถอนเงินเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการทำวิธีการถอนเงินในคลิปเลยว่าการถอนเงินเนี่ยถอนแล้วมันได้เงินจริงหรือเปล่าก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องมาดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์กันก่อนนะครับอันดับแรกนะครับเราจะต้องมีกระเป๋าในการรับเงินกันก่อนนะสำหรับกระเป๋าที่ใช้ในการรับเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Shopee Pay นะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครบัญชี Shopee Pay เลยเนี่ยผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถเข้าไปสมัครเข้าไปดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยเพราะว่าเราจะทำการถอนเงินออนไลน์นะครับเข้าในส่วนของบัญชี Shopee Pay เนาะสำหรับตัว Shopee Pay เนี่ยจะใช้งานเหมือนกับแอป True Money Wallet เลยสามารถโอนเงินเข้าธนาคารไทยได้ด้วยนะใครยังไม่มีไปดาวน์โหลดนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแอปที่เราจะใช้ในการทำเงินออนไลน์นะครับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า AttaPoll นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหารายได้ออนไลน์ที่ควรที่จะทำในส่วนของแอปนี้เพราะว่ามันทำง่ายค่าตอบแทนเนี่ยเราได้รับเป็นค่าเงินบาทเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยจะใช้แอปนี้ในการหารายได้เสริมโดยที่ไม่ต้องลงทุนใครที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้เพิ่มเติมได้ส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็ดูให้จบก่อนหากเราสนใจในการทำรายได้นะครับก็สามารถค้นหาตามชื่อนี้ได้เลยในส่วนของตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินทั้ง Android แล้วก็ iOS ดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดสมัครกันได้เลยนะแล้วก็ในส่วนของวิธีการสมัครถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างด้วยสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าสู่ระบบมานะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยจะมีทั้งหมด4เมนูด้านล่างนะครับซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษเนาะสำหรับคนใหม่หรือว่าคนอื่นๆที่เพิ่งเล่นครั้งแรกอาจจะยังไม่เข้าใจว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันคืออะไรมันทำเงินอย่างไรถึงจะมีรายได้นะก่อนอื่นนะครับอยากจะให้ทุกคนมากดตรงนี้ My Profile นะครับเมนูที่4เลยนะครับกดเข้าไปนะอันดับแรกนะครับเรามาทำความรู้จักในส่วนของเมนูตรงนี้ก่อนว่าเมนูตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับเริ่มจากอันที่1เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการติดต่อแอดมินในส่วนของความช่วยเหลือนะความช่วยเหลือเนี่ยก็จะมีตามหัวข้อเลยนะที่เขาเขียนบอกเราอยากจะติดต่อแจ้งปัญหาเรื่องอะไรเราก็เลือกตามหัวข้อเลยไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถามการถอนเงินการแนะนำเพื่อนหรือว่า ปัญหาอื่นๆ เราก็สามารถแจ้งได้เลย ต่อมาตัวที่2นะครับ อันที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Profile Data นะครับ ในการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเรา เขาก็จะถามทั่วไปเลยตามหัวข้อต่างๆ เราก็เข้ามาตอบข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ การดูแลสุขภาพ การท่องเที่ยว การเดินทาง การวิจัย การศึกษา ครอบครัวต่างๆเนี่ยเราก็มาตอบข้อมูลตรงนี้ให้ครบก่อน เพราะว่าข้อมูลโปรไฟล์ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราตอบครบทุกอันเนี่ยเขาก็จะจัดส่งงานเข้ามาตามหัวข้อที่เรากรอกไว้นั่นเองนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ enter ในส่วนของโค้ดตรงนี้นะครับ เป็น referral code นะสำหรับตัว referral code เนี่ยก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ จะเป็นการกรอกโค้ดรหัสเชิญเพื่อนนะครับ มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย มีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้ รหัสโค้ดอันนี้ไม่ได้จำกัดไม่ได้บังคับเนาะจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็สามารถถอนเงินได้นะครับ ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงิน ถ้าเราต้องการใส่ก็ใส่ได้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเปิดการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเราเปิดการแจ้งเตือนเนี่ย เวลามีงานเข้ามาเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นที่หน้าจอของเราว่า มีงานเข้ามาให้เราทำให้เรารีบเข้าไปทำเพื่อที่จะได้รับเงินนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้เราเปิดตามนี้ได้เลยนะ ต่อไป location นะครับ location เนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผมมันจะเป็นของอังกฤษนะครับ อันนี้เราไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยนะครับ แล้วก็จะมีการ log out นะครับ log out เนี่ยคือการออกจากระบบเนาะ แต่ถ้าคำว่า delete account เนี่ยคือการลบนะ คือการลบบัญชีออกเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำให้เรากดนะ อันนี้ห้ามนะครับ ถ้าเรายังอยากเล่นอยู่นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่เมนูที่ 1 ด้านล่างซ้ายมือ เมนูที่1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำรายได้นะ ซึ่งมี 3 เมนูด้านบนตรงนี้นะครับ การหารายได้ของแอปนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ survey survey ก็คือการตอบแบบสำรวจ ตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับ งานที่เขาเข้ามาให้เราทำตรงนี้จะเป็นค่าตอบแทนโดยเป็นเงินบาทเลยนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานที่เข้ามาตอนนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้เลย รายได้เนี่ยก็ตั้งแต่ 0 บาทขึ้นไปนะครับ วันไหนฟลุกๆเนี่ยอาจจะมี 500 1,000 เข้ามาให้เราทำด้วยนะ หลายๆคนเนี่ยก็เคยได้นะครับ บางวันก็ 90 80 70 นะครับ ก็แล้วแต่วันเนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยงานมันมีมานะครับ เราไม่ได้รู้นะครับ เราควรที่จะเปิดดูมือถือของเราเรื่อยๆนะ หรือว่าเข้ามาดูในแอปก็ได้นะครับ ถ้าเราเปิดการแจ้งเตือนไว้เนี่ย มันจะมีการแจ้งเตือนบอกนะครับผม ตัวอย่างงานก็ตามนี้เลยนะครับ วิธีการทำก็กดตรงลูก2ลูกสามเหลี่ยมด้านหลังตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปตอบข้อมูลที่เขาต้องการนะครับ เวลาในการทำเนี่ยก็ตั้งแต่ 1 นาทีขึ้นไปเลยนะครับ สูงสุดที่ประมาณ 30 นาทีเนาะที่ผมเจอนะครับประมาณ 30 นาที งานตรงนี้เนี่ยก็ประมาณเกือบ 50 บาทแล้วนะ เกือบเกือบ 50 นะครับผมตามนี้นะครับ ค่าตอบแทนเนาะก็ลองทำดูได้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่เมนูที่ 2สำหรับตัวเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ wallet wallet ก็คือยอดเงินของเราที่เราทำได้นะ จะมีคำว่า cash out นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของประวัตินะครับที่เราทำรายได้เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น survey คือการทำแบบสำรวจแบบสอบถาม เกมคือการเล่นเกม แล้วก็เป็น referral คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็เป็น other ก็คืออื่นๆ นี่คือรายได้ที่เราจะได้รับเข้ามานะสำหรับใครที่แนะนำเพื่อนนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราอยู่ที่ 10% ของรายได้ของเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นรายการเชิญเพื่อนนะครับที่ได้รับค่าแนะนำมานะเป็นเปอร์เซ็นต์ 10% เนาะก็อยากจะให้ทุกคนดูว่าคนที่เขาทำเนี่ยเขาได้รายได้เท่าไหร่ถึงเขาแบ่งมาให้ 10% ตามนี้นะ 123 บาทจุด65 สตางค์นะครับเขาทำไปกี่บาทนะครับถึงเขาแบ่งมา 10% ตามยอดนี้เลยนะก็อยู่ที่งานนะครับว่ารายได้ของงานเนี่ยเขาจะให้เรทราคาเท่าไหร่อันนี้เราไม่ทราบเลยนะเราก็สามารถเข้าตรวจสอบในแอปของเราได้เลยว่ามีรายได้มีงานเข้ามาเท่าไหร่แล้วนะครับก็ลองเข้ามาทำดูนะเรามาดูที่ Cash Out นะครับในส่วนของ Cash Out เนี่ยมันก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกถอนเงินเลยไม่ว่าจะเป็น Skrill Donate Shopee Pay Grab Thailand Starbucks Family Mart Lazada แล้วก็ Lotus แล้วก็จะเป็น Central นะส่วน Razer Group เนี่ย Razer เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะแล้วเอาไปใช้ทำอะไรได้นะครับจะเกี่ยวกับการเติมเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมก็จะแนะนำแค่2ช่องทางแล้วกันในการถอนเป็นเงินสดนะครับก็จะมี Shopee Pay กับ Skrill บัญชี Skrill นะครับก็สามารถถอนเข้าธนาคารได้นะแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยค่อนข้างเยอะก็แนะนำเป็น Shopee Pay ละกันง่ายที่สุดยอดการถอนเงินเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่200ถึง 1,000 ถ้าเรามีครบ200เราก็กดถอนได้เลยผมมี 1,000 ผมก็จะเลือกเป็น 1,000 กด Redeem Card ตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็กดโอเคจากนั้นนะครับก็รอสักครู่นะครับถอนปุ๊บได้ทันทีนะสำหรับแอปนี้นี่ครับถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับให้เรานะครับทำการกดเคลมได้เลยนะครับกดเคลมเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นเป็นการคลิกดูบัตรของขวัญของคุณเนาะเราก็กดเข้าไปแล้วเราก็กดเติมเงินใส่เบอร์ของ Shopee Pay ได้เลยเหมือนกับ True Money Wallet เลยนะกดเติมเงินแล้วก็ใส่เบอร์ได้เลยนะครับการใส่เบอร์นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับให้เราใส่เบอร์ทั้ง2ช่องเลยโดยการใส่ศูนย์นำหน้าด้วยนะโอเคนะครับเติมเสร็จเรียบร้อยนะครับปุ่มเติมเงินเนี่ยมันก็จะหายไปทันทีนะครับแล้วเราก็กากบาทปิดไปนะยอดเงินเนี่ยถูกตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเช็คที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้ได้เลยนี่คือยอดที่ผมถอนไปนะเมื่อกี้นะครับ 1,000 บาทนะวันที่ 8 เดือน 2 เวลา 3 ทุ่ม 18 นาทีนะครับ 1,000 บาทก็ถอนไปเมื่อกี้ต่อไปเรามาดูที่เมนูที่ 3 เมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีรายได้ให้เรานะครับอยู่แค่ 10% ของรายได้ของเพื่อนนะเขาก็จะมีการแชร์ลิงก์แชร์รหัสโค้ดตรงนี้นะครับเราก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยทุกช่องทางนะครับเรามาดูที่การถอนเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะก็ให้เราเข้ามาที่บัญชี Shopee Pay ของเรานะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่เข้ามาแล้วเรามาเช็คที่รายการล่าสุดตรงนี้ได้นะตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของยอดเงินที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันที 1,000 บาทนะครับอันนี้คือยอดเงินที่เข้ามาเมื่อกี้เลยจ่ายเงินจริงแน่นอนในส่วนของแอปนี้ใครเล่นอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ